สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับภัสจังในช่วง Unbox the Picnic กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะภัสจังอ่ะก็จะมาเปิดกล่อง Unbox กันนะคะว่าในกล่องปิกนิกอันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เค้กแล้วก็พี่แทนเนาะก็แบบมีทั้งโดนแกงแล้วก็แบบได้กินของอร่อยนะคะ เรามาดูกันว่าภัสจังจะได้กินของอร่อย หรือว่าไม่อร่อยนะคะ มาดูกันค่ะ อุ้ยทุกคนดูสิคือแบบมันคือสินค้า Otop นะคะนี่อันแรกนะคะอันนี้นะคะอันนี้นะคะมาจากลำปางเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมาจากกลุ่มข้าวแต่นน้ำแตงโมแม่บัวจันนะคะนี่มาดูอันต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนมคุณยายนะคะนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นหมี่กรอบทองโบราณนั่นเองอันนี้มาจากสมุทรสงครามเลยนะคะทุกคนต่อไปนะคะก็จะเป็นขนุนทอดกรอบนะคะตอนแรกคือแบบว่าคิดว่ามันเป็นทุเรียนทอดกรอบนะคะหน้าตาคล้ายกันมากทุกคนแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นขนุนแล้วก็มาจากเมืองจันทร์นั่นก็คือจันทบุรีนั่นเองอันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนนี่ข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะคะทุกคนก็คือปกติอะเราจะเจอเป็นพวกข้าวเกรียบกุ้งเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาลองกินข้าวเกรียบปลากันนะคะอันนี้มาจากปัตตานีนะคะทุกคนอันนี้ปัตตานีเลยเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะเรามาเริ่มจากอันแรกเลยทุกคนก็คือข้าวแต่นเนาะอันนี้มาจากลำปางเลยคือปกติทุกคนเวลาเรากินพวกแบบข้าวแต่นเนาะมันก็จะแบบปกติมันจะไม่ใช่หน้าแบบหน้าธัญพืชนะคะอันนี้ก็จะแบบแปลกใหม่มันมีแบบธัญพืชเพิ่มเข้ามา อันนี้นะคะก็จะเป็นมีเม็ดแตงโมอยู่ข้างบนด้วยนะคะทุกคนอร่อยมากเลยนะกรอบมากแล้วข้างในทุกคนมันแบบมันมีหลาย layer นะคะก็คือเนี่ยข้างบนเป็นแบบว่าธัญพืชถูกไหมคะแล้วก็จะมีตรงเนี้ยเป็นเหมือนแบบน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็มีตัวข้าวแต่นอยู่ข้างล่างคืออร่อยมากทุกคนเรามาลองอันถัดไปเลยนะคะก็คือมีกรอบทองแบบโบราณนะคะเฮ้ยมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นเอิมใบมะกรูดอะทุกคนมันมีกลิ่นแบบใบมะกรูดเลยชิมกันโหกรอบมากคือแค่จิ้มเข้าไปก็ <laughs> กรอบมากทุกคน <laughs> เราลองชิมเสี้ยวเล็กๆกันก่อนนะคะเพราะว่าจังเอาออกมาไม่ได้ เอามาลองชิมกัน คือมันรสชาติเหมือนกลิ่นเลยนะคะมันก็จะมีความเป็นแบบมีกลิ่นใบมะกรูดแล้วก็กรอบมากๆนะคะแล้วมันก็จะมีความแบบเค็มๆหวานๆอยู่ในนั้นด้วยนะคะต่อไปนะคะก็คือขนุนทอดกรอบเนาะอันนี้นะคะก็มาจากจันทบุรีนั่นเอง มันกลิ่นเหมือนทุเรียนทอดกรอบเลยแบบเดียวกันเป๊ะ คือมันรูปร่างเหมือนกันนะคะกลิ่นก็เหมือนกันแต่แบบว่ารสชาติต่างกันทุกคนอันนี้จะมีความแบบว่าหวานมากกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นขนุนเนาะ แล้วมันก็จะมีรสขนุนนะคะแบบสอดแทรกมาด้วยแล้วมันก็แบบกรอบๆเนาะ แล้วมันหวานทุกคน อย่างสุดท้ายนะคะที่แบบว่าเราตั้งหน้าตั้งตารอกันก็คือ ข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะคะลองชิมกันดูซิว่ามันจะแบบแตกต่างกับข้าวเกรียบกุ้งไหมนะคะมันกินแบบเวลาเราไปแบบเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะทุกคนแล้วก็แบบเดินผ่าน section ปลาหูอันใหญ่มากทุกคนดูดิ แบบว่าอันแบบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ คือแบบภัสจังก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่ามันแบบรสชาติเป็นยังไงแต่แบบคือมันแตกต่างกับข้าวเกรียบกุ้งที่แน่ๆนะคะมันจะมีแบบรสปลาทุกคนมันคือ ก็มันคือข้าวเกรียบปลาเนาะมันก็แบบมีรสปลาเข้ามาด้วยแล้วก็ มันก็แบบว่าเค็มๆด้วยนะคะแล้วก็กรอบด้วยที่สำคัญอร่อยมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับกันนะคะว่าอันไหนภัสจังชอบมากที่สุดแล้วก็อันไหนภัสจังไม่ชอบมากที่สุดนะคะเรามาเริ่มจากอันที่ภัสจังชอบมากที่สุดนั่นก็คือ ข้าวแต่นนะคะคือมันเป็นแบบเหมือนกินคุกกี้อะทุกคนแล้วก็มีแบบพวกน้ำเชื่อมคือมันอร่อยมากๆนะคะแล้วก็กรอบมากๆด้วยคือแบบ เยี่ยมมากๆนะคะแล้วก็อันต่อไปอ่ะภัสจังอ่ะแบบว่าจัดอันดับไม่ได้เลยนะคะสอง สาม สี่เนี่ยเพราะมันแบบอร่อยเท่ากันหมดเลยทุกคนคือมันทุกอย่างมันเป็นเหมือนแบบขนมทานเล่นอ่ะแล้วคือมันก็กินแล้วมันก็เพลินนะคะทุกคนก็มีข้าวเกรียบปลาเนาะแล้วก็ขนุนทอดกรอบแล้วก็หมี่กรอบนั่นเองนะคะคือมันแบบอร่อยเท่ากันหมดเลยแล้วก็เวลากินเนี่ยก็คือมันเป็นของทานเล่นแล้วมันก็คือแบบกินไปเรื่อยๆทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็ได้มาลองสินค้า Otop กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสินค้า Otop นะคะซึ่งขอบอกเลยว่าสินค้า Otop ของประเทศไทยเนี่ยคือไม่แพ้ของต่างประเทศเลยก็คืออร่อยมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าใครนะคะอยากให้ภัสจังเนี่ยหรือว่าพี่ๆคนอื่นเนี่ยมารีวิวสินค้า Otop อันไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าแบบอยากให้มาทานอะไรนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลากันไปแล้วนะคะทุกคนสามารถกลับมาพบกับภัสจังกันใหม่ได้ทั้งช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station กด สองศูนย์สอง ผ่านกล่อง สาม บี บี Giga ที วี นั่นเองนะคะแล้วกลับมาเจอกันอีกนะคะทุกคนบ๊ายบาย